หนึ่งในแฮชแท็กที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะคะ คงหนีไม่พ้นแฮชแท็ก ที่เรียกว่า Everfilter นะคะ ซึ่งก็มาจากกระแสอันโด่งดังของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Your Name นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีชาว Twitter หลายคนนะคะ มีการนำภาพของตนเอง ไปตกแต่งให้เหมือนกับว่าได้อยู่อาศัยในโลกของภาพยนตร์แอนิเมชัน Your Name ค่ะ ในช่วงวันสองวันมานี้นะคะ กลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากค่ะสำหรับแอปพลิเคชันแต่งรูป Everfilter ที่คุณสามารถนำรูปถ่ายของคุณไปเปลี่ยนเป็นภาพวาดการ์ตูนแอนิเมชันได้ ซึ่งภาพที่เปลี่ยนออกมานะคะ ก็จะได้อารมณ์ของภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Your Name ค่ะ หลับตาฝันถึงชื่อเธอ ซึ่งก็เคยเป็นภาพยนตร์ที่สร้างกระแสในโลกออนไลน์เมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้ชาวเน็ตที่เล่น Twitter จำนวนมากนะคะ ต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย ก็ได้ทดลองใช้แอปพลิเคชันแต่งรูป Everfilter และโพสต์กันอย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook และ Twitter จนทำให้ #Everfilter นะคะ ติดอันดับ 1 เทรนด์ Twitter ไทยไปแล้วตอนนี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าคนไทยอย่างเราความคิดสร้างสรรค์เนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ผู้ใช้ Twitter หลายคนนะคะ ต่างนำภาพเหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้นะคะ ภาพถนนหนทางต่างๆ ในหลายภูมิภาค รวมถึงภาพความสวยงามของลุ่มน้ำเจ้าพระยา ที่ท่าน้ำสิริราช หรือว่าแม้แต่ภาพสวยๆ ในหลายมุมเมืองของเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานคร ที่ก็ล้วนบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยค่ะ